ช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์
โอ้
สวัสดีครับคุณแก้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ลูกชายผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่านรีวิวมา
<laughs> ยินดีต้อนรับเลย นี่เจ้าตึกนี้เลยครับคุณแก้ว
อันนี้เขาบอกว่า เขาเนี่ยอยากมามากๆเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่แก้วพาเราไปที่แรกเลย
ไปเลย ไปพระประธานก่อน ไปครับ
ไปครับ แต่ที่สำคัญครับตึกมังกรนี่สูงเหลือเกินเฮียซ้งล่งเหงคงจะขึ้นไปไม่ไหวนะครับพี่แก้วครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งลูกชายขึ้นไปด้านบนเลยได้ไหมฮะ
ไปครับ
ไปกันครับ
ไป ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะเขาก็จะมีจุดที่เป็นไหว้สำหรับวันเกิดประจำวันเกิดใช่ไหมพี่แก้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะฮะณจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าเขาเรียกว่ามาทำสร้างบารมีเนี่ยเขาต้องมาเดินจงกรมนี่เคยบวชอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าการเดินจงกรมทำให้เรามีสติ แล้วก็ใช่ครับเกิดปัญญา นี่คือเส้นชัยของเรา เราถึงแล้วท่านผู้ชม
ฝากอะไรถึงเฮียซ้งที่รออยู่ด้านล่างนิดนึง
เสียใจด้วยนะครับคุณพ่อที่ไม่ยอมขึ้นมาเพราะว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่โดนมังกรกินนะครับแล้วก็โผล่มาอีกทีก็คือออกมาจากท้องมังกรอีกทีเดี๋ยวนี้ไงขอไปกราบไหว้พระองค์นี้ก่อนเนาะ แนะนำให้มาที่นี่เลยวัดสามพรานนั่นเองเดี๋ยวนี้ขอตัวไป enjoy กับบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเฮียซ้งเนี่ยรออยู่ด้านล่างเดี๋ยวต้องรีบลงไปแล้วขอไป enjoy ก่อนแป๊บนึงนะครับ
ที่นี่คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ครับผม
ถ้าคุณมาที่นี่จังหวัดนครปฐมคุณต้องมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเราเนี่ยนับถือมา
ครับ
ยาวนานมากนะครับและวันนี้ผมนัดกับคุณพนมไว้ครับเดี๋ยวให้คุณพนมพาเราเที่ยวให้ทั่วพระปฐมเจดีย์แห่งนี้เลยไปครับ
ใช่แล้วนี่เลย ครับ ไปฮะเข้าไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ผ่านมาหรือว่ามาจังหวัดนครปฐมนี่อันดับแรกจะต้องมาไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นี้ก่อน
ครับ
ผม
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในประเทศ หรือจะในโลกก็ได้
ครับ
ที่มีพระพุทธลักษณะสมบูรณ์ นั่นหมายถึงว่าองค์หลวงพ่อเนี่ยจะมีพระอุทรพุ้ยก็คือท้องป่องนั่นเอง
อ๋อ
ใครมาไหว้หลวงพ่อพระร่วงจะมีอายุยืนยาวนานลูกหลานมีชื่อเสียง ครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงใครได้มาถึงยังจังหวัดนครปฐมแล้ว ถ้าใครไม่ได้มากราบมาไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะถือว่ามาไม่ถึง ต่อ ครับ
ขอบคุณเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกราบท่านนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวไหว้ ตอนนี้เราไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เสร็จแล้วนะ
ครับ
ครับผม
วิหารหลวงพ่อพระร่วงเนี่ยตามวิหารแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับ
อืม
พระองค์สร้างเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งหมด
ครับผม
อย่างวิหารพระร่วงห้องชั้นในเขาจะเรียกว่าพระประสูติห้องในก็จะมีพระพุทธเจ้าน้อย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็วิหารที่สองก็ตรัสรู้
ครับ
วิหารที่สามแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์
ครับ
วิหารที่สี่พระพุทธเจ้าของเราปรินิพพานตอนนี้เราจะไปวิหารที่สองกัน
อืม ครับ
ความสำคัญของวิหารก็คือจะมีพระพุทธรูปปางตรัสรู้ วิหารนี้จะเป็นวิหารที่สาม
ครับ
โอ้ยงดงามมาก
จะมีองค์พระพุทธเจ้า
สวยงามมากเลยครับโอ้
ได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์
ต้องเข้ามาดูนะครับเพื่อนๆเวลามาเนี่ยเราจะได้แบบรู้ว่าจุดเริ่มต้นในการสร้างคือยังไง
ด้านใน ฝา ภาพวาดฝาผนัง นี่จะเริ่มจากนี่เลย ตอนนี้เราจะขึ้นวิหารที่สี่ซึ่งเป็นวิหารสุดท้าย
ไปครับ
ครับผม
ความสำคัญของวิหารก็คือปรินิพพานปางปรินิพพานกับปางพระพุทธสายญาติเหมือนกัน
อืม
ผิดกันตรงที่ตาคือว่าพระเนตร
ครับ ครับผม
ถ้าลืมตาเนี่ยเขาเรียกปางสายญาติ
อ๋อ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าหลับตาปุ๊บเป็นปางปรินิพพานเลย
ผม
อ๋อ
แต่ว่าการลักษณะการนอนแบบเดียวกัน
ที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พนมมากๆเลยครับที่พาเราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยมาแนะนำสถานที่ต่างๆในพระปฐมเจดีย์แห่งนี้ให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พน
ครับ
ขอบคุณ
มมากๆนะ
สวัสดี
มากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พนมคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
มานครปฐมเนี่ยผมบอกเลยผมแนะนำร้านนี้
ครับ
นี่คือไฮไลท์ของร้านนี้กุ้งอบภูเขาไฟ อ้าวหอมนี่
นี่นะป้าร้านนี้เนี่ยนะสังเกตง่ายๆคือถ้าใครมาที่วัดปฐมเจดีย์เนี่ยสามารถแวะมาที่ร้านนี้ได้เพราะว่าอยู่ตรงข้ามเลย
ได้
นะคือร้านของเขาเนี่ยเมนูที่เด่นๆเลยที่วันนี้เราแนะนำเสนอก็คือตัวนี้แหละกุ้งภูเขาไฟกุ้งอบภูเขาไฟนี่นะครับ
กุ้งอบภูใช่ครับผม บอกเลยนะนครปฐมนี่ไม่มีใครเกินร้านนี้ร้านนี้แจ่มสุดแล้ว ท่านผู้ชมครับการท่องเที่ยวแบบสไตล์พ่อลูกเล่งหงนะในกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ยุคนี้ต้องเที่ยวไทยนะครับบอกเลยวันนี้เรามาเที่ยวที่นครปฐม
พอเพิ่มไม่สนใจ ครับ
หลังจากที่เราเที่ยวนครปฐมจนทั่วแล้วเราต้องหาร้านอร่อยและร้านนี้คือกุ้งอบภูเขาไฟแนะนำเลยนะ
ครับผม